เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบ ปีที่ 120 วันที่ 13 มิถุนายน 2565 กับผมนายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ขอแสดงความยินดีที่กรมชลประทาน มีอายุครบรอบปีที่ 120 กับผมขอเรียนว่าตลอดระยะเวลาที่ได้ทำงานร่วมกันกับหน่วยงานในสังกัด กรมชลประทานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีโครงการลงมาดำเนินงานในพื้นที่ ถึง 679 โครงการนะครับซึ่งน่าจะเป็นจังหวัดที่ มีโครงการของกรมชลประทานลงมาดำเนินการเยอะเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับทั้งในเรื่องของการ จัดการ ในเรื่องการป้องกันการบรรเทาแก้ไขปัญหานะครับทั้งในเรื่องของอุทกภัย ในเรื่องของภัยแล้ง โดยเฉพาะในจังหวัดนราธิวาส เรามีป่าพรุบาเจาะเรามีป่าพรุ โต๊ะแดงนะครับซึ่งเป็นแหล่ง ระบบนิเวศที่สำคัญของจังหวัดนราธิวาส ซึ่งในทุกหน้าแล้งก็มักจะต้องอาศัยกรมชลประทานผันน้ำเข้าไปเพื่อบำรุงหล่อเลี้ยงป่าพรุ ป้องกัน ไฟไหม้ป่าพรุ เป็นประจำทุกปี นอกจากนั้น สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือการดำเนินงานของบุคลากรของกรมชลประทานในพื้นที่ ได้ มีการบูรณาการภาคส่วนต่างๆมีการเข้าไปขอการมีส่วนร่วม กับภาคประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี และนอกจากนั้นในปัจจุบันกรมชลประทาน ยังได้มีการพัฒนานะครับและก็สร้างนวัตกรรม ให้เกิดขึ้น อย่างประโยชน์ให้กับ เกษตรกร อย่างประโยชน์ให้กับผลผลิตทางการเกษตร ที่จำเป็นจะต้องใช้น้ำ นะครับสุดท้าย พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนชาวนราธิวาส มีคุณภาพชีวิตเป็นความเป็นอยู่ที่ดี ในวาระคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน ผมขอให้ข้าราชการบุคลากรของกรมชลประทาน จงมีความสุขกายมีความสุขใจ มีสุขภาพที่แข็งแรงมีกำลังใจ ที่มั่นคง ในการขับเคลื่อนการทำงานให้กับกรมชลประทาน และขอให้กรมชลประทานดำรงอยู่คู่ประเทศไทย ตลอดไปขอบคุณมากครับ